ในช่วงที่กระแสรถไฟฟ้ากำลังมาแรงนะครับ ผมมี รถที่เป็นไฮบริดนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบที่จะใช้น้ำมัน แล้วก็มีไฟฟ้าผสมนะครับ คันนี้เนี่ยเป็น Honda Accord นะครับ 2.0 เป็นตัวไฮบริดนะครับ ปี 2020 เลขไมล์เนี่ยเพียงแค่ 55,000 กิโลเท่านั้น สีดำแบบนี้ ราคาเนี่ย 129,000 บาทเท่านั้น สภาพโดยรวมเนี่ยสวยงามมากๆ รถเดิมๆ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ประวัติมีให้ดูครบ แต่ถ้าสีดำ ลูกค้าไม่ชอบ ผมมีคันมานำเสนอครับ เป็นคันนี้เลยครับ Honda Accord 2.0 Hybrid เหมือนกัน เหมือนกับคันดำเลย ต่างกันแค่สี เลขไมล์เนี่ย 79,000 เท่านั้น ราคาเนี่ย ถูกกว่ากันนิดนึง 1,019,000 บาท สภาพโดยรวมเนี่ย เหมือนกันเปี๊ยบเลยครับ สวยงามเหมือนกัน ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ประวัติมีให้ดูครบ สีของคันนี้เรียกได้ว่าสวยงามมากๆนะครับ รอบๆนี้ก็คือไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลย ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ มาพร้อมกับยาง23545 ขอบ 18 นะครับ ในส่วนของทางด้านฝาท้ายนะครับ เรียกได้ว่าใหญ่แบบจุใจมากๆ นี่ เรียกได้ว่าพอเพียงสำหรับการเก็บสัมภาระแน่นอน ไปต่างจังหวัดนี่คือเก็บใส่ฝาท้ายนี่ ครบครันแน่นอน รถรุ่นใหม่ๆนะครับ จะไม่มียางอะไหล่แล้ว แต่เขาจะมีชุดอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินมาให้ ก็จะเป็นตัว ชุดเติมลมแบบฉุกเฉิน เพื่อให้เราสามารถสมมุติว่าเรายางแบนอะไรอย่างนี้ เหยียบตะปูอะไรอย่างนี้ เติมลมเข้าไป ผมว่าเพียงพอสำหรับการไปหาตามปั๊มที่หรือว่าที่ป่ายางต่างๆ แน่นอน มีไขควง มีหูลากไว้สำหรับฉุกเฉิน มีครบครันครับ ภายในเนี่ยสวยงามมากๆ เบาะเนี่ยผมนั่งแล้วผมรู้สึกสบายมากๆนะครับ เบาะเนี่ยเป็นเบาะออกสีครีมครีมนะครับขาวๆ clean clean สวยงาม เบาะไม่มีล้มไม่มีขาดแน่นอน เพราะว่าไมล์น้อยแล้วก็สภาพคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าดูแลมาอย่างดีนะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ทุกอย่างระบบการช่วยเหลือต่างๆ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรับสายโทรศัพท์หรือว่าเพิ่มหรือว่าลดเสียง สามารถควบคุมได้จากตัวพวงมาลัยตรงนี้ มี paddle shift ปุ่มเพิ่มลดเกียร์ สามารถปรับได้ ตรงนี้นะครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบระบบ เป็นดิจิตอลแล้วด้วย หน้าจอนี่ตัว ระบบวัด ระบบไฮบริดเนี่ยสามารถดูได้จากตรงนี้ได้เลย มีตัวรูปแบตไฮบริดให้ดูด้วย ทุกอย่างคือสวยงามมากๆ จอคอนโซลตรงกลาง สวยงาม สามารถเลือกปรับอะไรตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ มีให้ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบ Navigator ระบบโทรศัพท์ หรือว่าการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธอะไรพวกนี้สามารถดูจากตรงนี้ได้หมดเลย ตรงนี้ก็มีตัวที่ ใส่ของได้หรือไม่ก็ถ้าท่านมีสมาร์ทโฟน สามารถเอาใส่เข้าไปมันก็จะชาร์จให้อัตโนมัติ เป็นระบบของ Honda เข้ามาให้อยู่แล้ว ที่วางแก้วมีตรงนี้มาให้ ตรงคอนโซลกลางนะครับมีคอนโซลกลางมีที่วางแก้วมาให้สามารถเอาแก้วน้ำอะไรมาวางตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็มีระบบโฮเบรกด้วยนะเบรกไฟฟ้าตรงนี้ก็มีที่เก็บสัมภาระอะไรตรงนี้ตรงคอนโซลกลางนี่ตรงนี้ มีที่เก็บสัมภาระตรงกลาง ภายในเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนี่ ที่บังแดดยังไม่ได้แกะเลยนะพลาสติก บ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้ใหม่มากๆหลังคานี่สวยงามมากๆไม่มีริ้วรอยไม่มีอะไรเลยครับในส่วนของเบาะหลังนะครับภายในเนี่ยเขาเรียกได้ว่าให้ออปชั่นมาเต็มมากๆเลยนะครับมีแอร์แยกกัน2ฝั่งนะครับแอร์หลังมี แยกกันเลยครับ USB สำหรับการชาร์จโทรศัพท์นะครับ แยกกันให้ 2 อันด้วยกันนะอันนี้เบาะเนี่ยภายในเนี่ยเบาะหลังเนี่ย สวยมากๆคือสวยกว่านี้ก็ต้องป้ายแดงแล้วล่ะ เบาะเนี่ยไม่มีล้มไม่มีขาดไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับอันนี้นี่ดีมากๆเลย มีม่านมาให้ ม่านบังแดดนี่ตรงนี้เป็นม่านบังแดดนะมีม่านบังแดดมาให้ ที่วางแขน มีมาให้ด้วยที่วางแขนแล้วก็มีที่วางแก้วมาให้เพิ่มอีก2อัน ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของเอาอย่างใส่โทรศัพท์อะไรอย่างนี้ก็วางได้นี่ที่วางแขนและนี่เป็นที่วางแขน นี่ภายในเนี่ยผมว่านั่งสบายมากๆเบาะดี มีที่บังแดดมาให้นี่มีไฟตรงนี้มาให้ด้วยสำหรับแบบอ่านหนังสือว่าอะไรต่างๆเรียกว่าสวยงามมากๆเลยครับคันนี้ภายในนี่ผมให้เต็ม10เลย ในส่วนของคันสีบรอนซ์นะครับคันนี้นี่เรียกได้ว่าภายในเนี่ยจะเป็นสีดำนะ จะแตกต่างจากคันสีดำคันเมื่อกี้คันสีดำจะเป็นภายในสีขาวสีครีมแต่คันนี้นี่รถสีบรอนซ์แต่ว่าภายในนี่สีดำผมบอกได้เลยว่าภายในเนี่ยออปชั่นทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเปี๊ยบ ตัวเบาะหรือว่าตัวคอนโซลต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกันเปี๊ยบครับสวยงามเหมือนกันสดๆเลยใหม่ๆเลย ไม่มีแตกต่างอะไรกันเลยครับ ที่ผมนั่งดูเนี่ยผมลองนั่งเนี่ยเบาะทุกอย่างเนี่ยไม่มีริ้วรอยไม่มีขีดข่วนไม่มีเบาะล้มไม่มีรอยอะไรต่างๆไม่มีแน่นอน ผมอยากให้ลองมานั่งดูนะเพราะว่าเบาะเนี่ยมันนั่งเบาะเนี่ยมันใหม่มากๆภายในเนี่ยใหม่มากๆครับสวยงามมากๆเบาะหลังทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเป๊ะออปชั่นทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ต่างอย่างเดียวคือแค่สีเท่านั้นทุกอย่างนี่คือสวยงามเหมือนกัน perfect คันนี้สวยงามมาก ครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Honda Accord ทั้ง2คันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพูดชื่อรุ่นให้ฟังอีกครั้งนะครับคันนี้ Honda Accord 2.0 Hybrid นะครับทั้ง2คันเลยปี 2020 คันนี้เนี่ยเป็นสี บรอนซ์นะครับ ภายในสีดำ เลขไมล์เนี่ย 79,000 ราคาเนี่ย 1,019,000 บาทสำหรับคันนี้นะครับสำหรับสีบรอนซ์คันนี้ปี 2020 สวยงามมากคันนี้ ส่วนคันดำนี้นะครับ คันดำเนี่ย2.0 Hybrid เหมือนกัน ปี 2020 เหมือนกัน เลขไมล์เนี่ยเพียงแค่ 55,000 กิโลเท่านั้น ราคาเนี่ยขยับขึ้นมาเป็น 1,029,000 บาท สองคันนี้เนี่ยภายในเรียกได้ว่าสวยงามทั้งคู่ ภายนอกก็สวยงามทั้งคู่ ฝาแฝดกันเลยครับ ราคาดีๆ แบบนี้นี่ผมบอกได้เลยว่าไปไวแน่นอน ลองนัดหมายเข้ามาดูรถกันนะครับ และอย่างที่บอกครับของเราเนี่ยมีประวัติให้ดูสามารถตรวจสอบได้ แล้วก็จัดไฟแนนซ์เนี่ยเราไม่ได้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจุกจิกแน่นอนครับ ลองเข้ามาคุยลองเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ